สวัสดีค่ะทุกคนพบกับครูพยอมนะคะใน LetsSpeakEnglish ฝึกภาษาอังกฤษให้พูดได้ค่ะ วันนี้ครูพยอมมีหนึ่งคำศัพท์มาแบ่งปันเช่นเคยนะคะ นั่นก็คือคำว่า artificial artificial นะคะ แปลว่าเทียม หรือประดิษฐ์หรือปลอมก็ได้นะคะ อย่างเช่นเราจะพูดว่าดอกไม้ปลอมนะคะเราก็จะพูดว่า artificial flowers นะคะ artificial flowers นะคะ หรือถ้าเป็นพวกแบบขนสัตว์ปลอม fur ปลอมใช่ไหมก็จะใช้คำว่า um, artificial fur artificial fur หรือพวกน้ำตาลเทียมอะไรแบบนี้ก็สามารถพูดว่า um, artificial sweetener artificial sweetener นะคะ sweetener ก็คือ um, เครื่องทำความเรียกว่าอะไรอ่ะ ตัวทำความหวานนะคะเครื่องทำความหวานอ่ะโอเค มาดูเป็นประโยคบ้างนะคะ เราอาจจะบอกว่าเนี่ยเสื้อผ้าเนี่ยเป็นเส้นใยสังเคราะห์หรือเส้นใยเทียมใช่ไหมคะ เราก็จะบอกว่า clothes นะคะ made of artificial fibers นะคะ clothes made of artificial fibers นะคะคำว่า made of นะคะ แปลว่าทำจากนะคะ ต่างกันกับ made from ยังไงนะคะอ่าสองคำนี้นะ เวลาแปลเป็นภาษาไทยนะคะ มันจะแปลว่าทำจากเหมือนกันเลย แต่ประเด็นคือว่าถ้า made of นะคะ made of คือ สิ่งอะไรก็แล้วแต่ที่เวลาทำออกมาแล้วอ่ะ มันไม่แปลงสภาพหรือเปลี่ยนรูป เช่น ไม้นะคะ ไม้ เวลาเราทำเป็นโต๊ะใช่ไหมคะ มันก็ยังเป็นไม้อยู่ เป็นโต๊ะไม้เรายังเห็นรูปร่างว่ามันเป็นไม้อยู่ มันเนื้อมันยังเป็นไม้อยู่ แต่มันไม่ได้ แปรรูปหรือเปลี่ยนสภาพอะไรนะคะ ก็คือเป็นไม้ เราก็จะใช้คำว่า made of เช่น this table made of wood นะคะ โต๊ะนี้ทำมาจากไม้ แต่ถ้า made from made from เนี่ย มันทำมาจากแต่ว่ามันจะแปลงสภาพโดยที่แบบไม่เหลือเค้าเดิมเลยนะคะ เช่น เอ่อ cake made from uh, butters and flours and sugar and cream นะคะ คือ ไอ้เค้กก้อนหนึ่งเนี่ย มันทำมาจากโอ้โหหลาย ๆ อย่างเลยใช่ไหมคะ แต่ทีนี้พอทำออกมาแล้วรูปร่าง คือมันเปลี่ยนไปเลย มันไม่ได้แบบมองเห็นว่าแบบบางอันมันเป็นแป้ง เราก็ไม่ได้เห็นเป็นแป้งเลย มันกลายเป็นแบบ อะไรอ่ะ เป็น ขนมปังฟูขึ้นมานะคะ ครีมอาจจะยังยังหลงเหลืออยู่ความเป็นครีมอยู่แต่ประเด็นคือว่า อันเนี้ยคำว่า made from เนี่ย คือเวลามันทำออกมาแล้วมันไม่เหลือเค้าเดิมนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอหน้า